ฮัลโหลทุกคนวันนี้นะครับผมอยากจะมาแนะนำนะครับครีมอาบน้ำตัวหนึ่งนะครับที่ผมได้ลองใช้มาเป็นระยะหนึ่งนะครับแล้วผมติดใจมากๆนะครับคนรอบข้างก็แอบถามมาว่าผมใช้ครีมของยี่ห้อไหนนะครับก็คือตัวนี้นะครับเวลาเราใช้อาบน้ำหลังอาบน้ำเสร็จนะครับก็ยังมีกลิ่นตัวที่ติดมาจากตอนหลังอาบน้ำนะครับทำให้กลิ่นตัวของเรานะครับเวลาเราออกไปในที่สาธารณะ คนก็ชมนะครับหรือคนก็ถามมาว่าเออใช้ ครีมอาบน้ำของอะไรนะครับอยากจะมาแนะนำก็คือนี่นะครับซึ่งตัวนี้นะครับก็คือ Soft and Protect Shower Gel ตัวนี้นะครับซึ่งตัวนี้อมได้ลองใช้มาเป็นระยะหนึ่งก็คือหอมมากๆเลยแถมยังติดทนนานด้วยนะครับซึ่งตัวนี้นะครับที่อมชอบก็คือว่าตัวของเขานะครับเป็นตัวแบบ soft gel นะครับซึ่งเจลตัวนี้จะเป็นเป็นเจลใสๆนะครับเป็นสีออกเหลืองๆนะครับตัวนี้คือดูพรีเมียมมากๆเลยนะครับซึ่งปกติใช่ไหมครับว่าทุกคนชอบใช้เจลในการอาบน้ำอยู่แล้วแต่ว่ารู้สึกได้ว่าเวลาอาบน้ำหรือหลังอาบน้ำนะครับจะมีความรู้สึกว่าอาบน้ำไม่สะอาดหรือยังมีฟองติดอยู่กับตัวใช่ไหมครับแต่ว่าเจ้าตัวนี้นะครับคือน้องเขาใช้ง่ายมากๆแถมยังล้างสะอาดสะอาดแบบหมดจดจริงๆแล้วแถมยังมีกลิ่นหอมมากอันนี้ก็คือขอ confirm เลยนะครับว่ากลิ่นน้องมัน หลังอาบน้ำอะรู้สึกว่าหอมแล้วก็สดชื่นมากๆเลยนะครับกลิ่นหอมที่อมหมายถึงนะครับคือไม่ใช่ว่าเป็นกลิ่นหอมแบบกลิ่นน้ำหอมนะครับแต่ว่าเป็นกลิ่นหอมของธรรมชาตินะครับซึ่งตัวนี้นะครับเขาเป็นสมุนไพรแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับกลิ่นจะออกเป็นสมุนไพรแต่ก็ยังมีความหอมอยู่ซึ่งผมว่าหลายๆคนถ้าได้ลองใช้แล้วจะรู้สึกว่ากลิ่นหอมแล้วก็แบบติดตัวติดทนนานมากๆเลยอันนี้อมอยากให้ทุกคนได้ลองใช้กันแล้วคือส่วนตัวนะครับผมชอบเป็นกลิ่นสมุนไพรมากๆเลยนะครับเพราะว่ากลิ่นสมุนไพรนะครับมันรู้สึกได้ความสะอาดแล้วก็ความเป็นธรรมชาติแล้วก็แถมยังรู้สึกว่าเออใช้แล้วมันปลอดภัยมากๆเลยนะครับส่วนตัวชอบมากๆเลยถ้าใครที่ชอบเป็นกลิ่นแบบของธรรมชาติหรือกลิ่นสมุนไพรนะครับจะต้อง love ตัวนี้มากๆเลยนะครับและตัวนี้นะครับบอกให้ว่าไม่มีการผสมแอลกอฮอล์หรือแถมยังปลอดภัยมากๆคนที่ผิวแพ้ง่ายหรือว่าผิวแห้งนะครับก็ใช้ได้นะครับเพราะว่าตัวนี้ครับยังช่วยในเรื่องของความชุ่มชื้นหลังการอาบน้ำด้วยนะครับซึ่งขวดนี้นะครับราคาไม่แพงเลยนะครับเพียงแค่ขวดละ
สามร้อยเก้าสิบบาท
เท่านั้นนะครับถ้าใครสนใจหรืออยากสอบถามรายละเอียดต่างๆนะครับผมจะทิ้งข้อมูลการสั่งซื้อแล้วก็รายละเอียดต่างๆไว้ที่ด้านล่างคอมเมนต์กันนะครับ
เดี๋ยวอมจะให้ดูเนื้อ soft gel นะครับ คือเนื้อ soft gel ของเขานะครับ จะเป็นเนื้อใสๆ เนื้อออกสีเหลืองๆนะครับ ตัวนี้นะครับ หลังการอาบน้ำนะครับ รู้สึกว่าหอมแล้วก็สดชื่นมากๆเลยนะครับ หลังการอาบน้ำ